สตอรี่หลอนคลิปนี้ เรามาฟังเรื่องคืนหลอนที่บังกะโลริมทะเล เพื่อนๆเคยไปเที่ยวบังกะโลริมทะเลกันใช่ไหมคะ เรามาฟังเรื่องของเพื่อนสนิทห้าคน ได้แก่ นัท ฝ้าย เบียร์ โจ้ และเมย์ ห้าคนนี้ตัดสินใจไปเที่ยวพักผ่อนที่จังหวัดชลบุรี ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ พวกเขาเลือกพักเป็นบังกะโล ซึ่งติดกับทะเล และตั้งอยู่บนชายหาดที่เงียบสงบ บังกะโลนี้มีระเบียงยื่นออกไปในทะเล ให้ความรู้สึกเหมือนเราได้ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆ ทันทีที่พวกเขามาถึง พวกเขาก็ประทับใจกับบรรยากาศที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นลมทะเลเย็นๆ และเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ซึ่งน่าภิรมย์เป็นอย่างมาก ทั้งห้าคนใช้เวลาทั้งวันในการเล่นน้ำ ปาร์ตี้อาหารทะเล และพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน จนถึงในช่วงเย็น นัทสังเกตเห็นชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ไกลๆ ที่ปลายสะพานไม้ ซึ่งทอดยาวลงไปในทะเล ชายผู้นั้นใส่ชุดสีขาวซีด และยืนนิ่งอยู่ในเงามืด นัทคิดว่าคงเป็นนักท่องเที่ยวท่านอื่น จึงไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก แต่เมื่อค่ำลง ฝ้ายซึ่งกำลังนั่งเล่นอยู่ริมระเบียง ฝ้ายรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองจากในน้ำ ใต้บังกะโลที่พวกเขาพักอยู่ เธอจึงมองลงไปในทะเล ได้เห็นเงาของผู้หญิง ที่มีผมยาวพาดอยู่บนผิวน้ำ แต่เมื่อเธอหันไปเรียกเพื่อนๆ เพื่อที่จะมาดูสิ่งสิ่งนี้ ร่างนั้นกลับหายไป ฝ้ายพยายามปลอบใจตัวเอง ว่าอาจจะเป็นแค่เงาสะท้อนน้ำของแสงจันทร์ ในคืนนั้นทั้งห้าคน ตั้งวงดื่มสุรากันอย่างสนุกสนาน ริมระเบียง เสียงเพลงและเสียงหัวเราะ ดังก้องไปทั่วบริเวณ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานอยู่นั้น เบียร์รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง มาแตะที่เท้าของเขา เมื่อเขามองลงไปในทะเล เขาเห็นมือที่ซีดขาว โผล่ขึ้นมาจากน้ำ มือนี้ดูเหมือนพยายามจะคว้าขาของเขา จนเขาร้องตกใจ เฮ้ย มีอะไรบางอย่างในน้ำ เบียร์ร้องลั่น แต่เมื่อทุกคนหันไป กลับไม่เห็นอะไร ฝ้ายที่ยังคงรู้สึกหลอนจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ตัวเองได้เจอ ก็กระซิบว่า เราอาจจะเจออะไรแปลกๆที่นี่ เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงตีสอง เมย์ที่ไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วได้ตัดสินใจเดินออกไปที่สะพานไม้ข้างๆ เพื่อล้างหน้าล้างตา เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างดึงดูดให้เธอเดินไปที่ปลายสะพาน ลมทะเลเริ่มพัดแรงขึ้น และคลื่นก็ดูเหมือนจะซัดเข้าหาสะพานมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่เมย์ยืนอยู่ตรงปลายสะพาน เธอเห็นเงาร่างของผู้หญิงในน้ำ ที่มีผิวซีดจนเกือบขาว ผมยาวรุงรัง ดวงตาแดงกล่ำ เธอคิดในใจ ถ้าอยู่ในน้ำต้องเป็นผีพรายแน่นอน ผีพรายตนนั้นได้โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำ และจ้องมองมาที่เมย์ ก่อนจะยื่นมือมาจับที่เท้าของเมย์ แล้วดึงอย่างรุนแรง จนเมย์เกือบจะตกลงไปในน้ำ เมย์ร้องกรี๊ดสุดเสียง เพื่อนๆที่ได้ยินก็รีบวิ่งมาช่วย นัทและโจ้คว้าเมย์ไว้ได้ทัน ก่อนที่เธอจะถูกดึงลงไปในทะเล เมย์ร้องไห้สะอื้น พร้อมบอกว่ามีผู้หญิงอยู่ในน้ำ เธออยู่ในน้ำ เธอจะเอาฉันไป เมื่อรุ่งเช้าทั้งกลุ่มก็รีบเก็บของ และขับรถออกจากบังกะโลทันที ด้วยความหวาดกลัว ระหว่างทางพวกเขาแวะที่ร้านอาหารในตัวเมือง เพื่อสงบสติอารมณ์ และเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ให้เจ้าของร้านฟัง เจ้าของร้านทำหน้าตกใจ และบอกว่า ตรงบังกะโลนั้นที่พวกหนูไปพัก แต่ก่อนเคยมีหญิงสาวคนหนึ่งพลัดตกลงไปในน้ำ เธอเป็นนักท่องเที่ยวที่มากับเพื่อน แต่ดันไปเล่นน้ำคนเดียว ตอนกลางคืน เธอจมน้ำเสียชีวิต และร่างถูกพบในวันต่อมา ตั้งแต่นั้นก็มีคนเจอเหตุการณ์แปลกๆ และบ่อยขึ้นทุกวันบริเวณนั้น หลังจากเหตุการณ์นี้ กลุ่มเพื่อนก็ไม่เคยนัดกันไปพักที่บังกะโลริมทะเลอีกเลย แต่เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นที่พูดถึงในหมู่ของคนที่ชอบเล่าเรื่องผี ทุกครั้งที่มีการไปพักบังกะโลริมทะเลแห่งนี้ มักจะมีคนเห็นผู้หญิงอยู่ในน้ำ เหมือนเธอยังรอคอยบางสิ่งบางอย่าง หรือเหยื่อรายใหม่ ที่เผลอเดินเข้าไปใกล้บริเวณนั้น หากคุณได้มีโอกาสไปเที่ยวบังกะโลริมทะเล ก็อย่าเผลอเดินไปที่แปลกๆ ในยามค่ำคืน เพราะอาจจะมีเงาของผู้หญิง ดึงตกลงไปในน้ำได้